พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เหนือธรรมชาติ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านคงจะสุขสบายกันดีนะครับในช่วงเวลานี้ฝนฟ้าอากาศก็เปลี่ยนแปลงน้ำท่วมกันแต่ละวันนะครับบางทีฝนตกหนักน้ำก็ระบายไม่ได้น้ำก็ท่วมเฉอะแฉะกันไปหมดนะครับและบางทีบางแห่งก็มีความเสียหายจากพืชไร่พืชสวนกันนะครับขอคุณผู้ฟังที่อยู่ในพื้นที่ที่มีผลกระทบจากฝนตกหนักในช่วงนี้นะครับระมัดระวังดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเพราะว่าทุกครั้งนอกเหนือจากการสูญเสียสิ่งที่อยู่รอบตัวเราแล้วนะครับถ้าหากว่าเราไม่ดูแลสุขภาพเราก็จะมีผลกระทบทำให้เราล้มป่วยได้นะครับเนื่องด้วยน้ำท่วมก็ดีเชื้อโรคต่างๆก็จะตามมาแมลงสิ่งที่เป็นอันตรายก็จะเกิดขึ้นด้วยนะครับก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันนะครับด้วยความห่วงใยจากรายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตนะครับ คุณผู้ฟังครับในช่วงนี้นะครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราศึกษาร่วมกันยังอยู่ใน พระกิตติคุณมัทธิวบทที่12นะครับตามโครงเรื่องใน หนังสือพลังประจำวันซึ่งเราก็ศึกษากันมาในช่วงนี้นะครับอยู่ในจังหวะเวลาที่พระเยซูคริสต์นะครับในเหตุการณ์ที่ บรรดาพวกฟาริสีต่างก็พยายามนะครับหาเหตุที่จะเอามาเป็น หลักฐานในการที่จะจับผิดในการที่จะฟ้องพระเยซูและจะจัดการกับพระเยซูเพราะว่าพระเยซูองค์นี้ นอกเหนือจากกระทำตัว มีบทบาทเหนือธรรมบัญญัติหรือพยายามที่จะบอกว่าตัวตนนั้นมีอำนาจเหนือพระบัญญัติซึ่งถือได้ว่าเป็นการกล่าวอ้างโดยที่ไม่มีหลักฐานสมเหตุสมผลแม้ว่าพวกเขาจะเห็นฤทธิ์อำนาจของพระเยซูในการรักษาโรคในการขับผีในการช่วยเหลือคนหูหนวกคนตาบอดคนเจ็บป่วยคนพิกลพิการให้หายจากความเจ็บป่วยนั้นซึ่งพวกเขาไม่เคยเห็นว่ามีใครจะมีอำนาจรักษาได้แต่ในที่สุดพวกเขาก็ยังมีการใส่ร้ายนะครับว่าที่พระเยซูทำการอัศจรรย์ต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเพราะได้ใช้อำนาจของผีอำนาจมืดพลังมืดที่ไม่น่าศรัทธาอะไรแบบนี้นะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่าพระเยซูได้อธิบายได้พยายามบอกพวกเขาเหตุที่พระองค์สามารถกระทำสิ่งต่างๆได้เป็นเพราะพระองค์เป็นใครและการที่พระองค์บอกว่าพระองค์นั้นมีอำนาจเหนือวันสะบาโตและมีพลังเหนือพระวิหารของพระเจ้าอยู่สูงกว่าพระวิหารของพระเจ้าที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มที่พวกยิวใช้เป็นที่นมัสการกันอยู่นั้นและพระองค์บอกว่าพระองค์นั้นเป็นเจ้าเป็นนายเหนือทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำให้พวกเขาไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะครับนี่แหละเป็นช่วงเวลาที่ถ้าจะว่าไปเนี่ยก็น่าสิ่วน่าขวานสำหรับพระเยซูนะครับว่ากำลังอยู่ในเวลาที่ถูก จับตามองถูกเพ่งเล็งอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับและบรรดาคนอิสราเอลทั้งหลายที่เป็นผู้นำศาสนาที่อยู่ในระดับสูงนะครับพวกเขาก็กำลังรวบรวมข้อมูลรวบรวมหลักฐานที่จะจัดการจะลงไม้ลงมือปราบพระเยซูสักวันหนึ่งให้เงียบเพื่อที่จะไม่ต้องเป็นผู้ที่แสดงอำนาจแบบนี้ และมันจะมีผลกระทบต่อสถานะความเป็นอยู่ของพวกเขาด้วยดังนั้นพวกเขาจึงอาจจะอยู่ในกระบวนการที่ว่าต้องเร่งนะครับร้อนใจที่จะจัดการกับพระเยซูให้ได้นะครับวันนี้เราก็จะมาศึกษากันต่อจากตอนที่แล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะมาศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับผมจะนำพระธรรมโรมบทที่16ข้อ20มาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังเพื่อเป็นการเตรียมใจของเราทั้งหลายในวันนี้นะครับพระธรรมโรมบทที่16ข้อ20มีใจความว่า ไม่ช้าพระเจ้าแห่งสันติสุขจะทรงปราบซาตานให้ยับเยินลงใต้ฝ่าเท้าของพวกท่าน ขอพระคุณของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจงอยู่กับท่านเถิด คุณผู้ฟังครับนี่เปรียบเสมือนพระสัญญาที่มั่นคงที่เปี่ยมด้วยพลังที่เราทั้งหลายมีอำนาจมีพลังและยึดมั่นในพระสัญญานี้ในองค์พระเยซูคริสต์ดังนั้นจงให้เราทั้งหลายอย่าลืมที่จะนมัสการสรรเสริญขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระเยซูที่ให้คำมั่นสัญญาที่ทรงพลังที่ประกอบด้วยฤทธิเดชนี้มาถึงเราทั้งหลายนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับวันนี้ผมจะนำพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่จะเป็นเรื่องราวที่เราจะมาศึกษากันต่อจากตอนที่แล้วมาอ่านสู่คุณผู้ฟังให้ฟังด้วยกันนะครับอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่12นะครับวันนี้เราจะมาอ่านกันตั้งแต่ข้อที่22เรื่อยไปจนถึงข้อที่37นะครับ พระธรรมมัทธิวบทที่12ข้อ22ถึงข้อ37มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ พระเยซูและเบเอลเซบูล ขณะนั้นเขาพาคนถูกผีสิงคนหนึ่งที่ตาบอดและเป็นใบ้มาหาพระองค์ พระองค์ทรงรักษาเขาให้หายคนนั้นก็พูดได้และมองเห็น และฝูงชนทั้งหมดก็อัศจรรย์ใจถามกันว่า คนนี้ใช่บุตรดาวิดไหม แต่เมื่อพวกฟาริสีได้ยินดังนั้นก็พูดกันว่า คนนี้ขับผีออกได้ก็เพราะใช้อำนาจเบเอลเซบูลผู้เป็นนายผีนั้น พระเยซูทรงทราบความคิดของพวกเขาจึงตรัสกับเขาทั้งหลายว่า ราชอาณาจักรใดๆซึ่งแตกแยกกันแล้วก็คงพินาศเมืองใดๆหรือบ้านใดๆซึ่งแตกแยกกันแล้วจะตั้งอยู่ไม่ได้ และถ้าซาตานขับซาตานออกมันก็แตกแยกกันในตัวมันเองแล้วอาณาจักรของมันจะตั้งอยู่ได้อย่างไร และถ้าเราขับผีออกโดยเบเอลเซบูลลูกน้องของท่านทั้งหลายขับมันออกโดยอำนาจของใครเล่า เพราะเหตุนี้ลูกน้องของท่านเองจะเป็นผู้กล่าวโทษพวกท่าน แต่ถ้าเราขับผีออกโดยพระวิญญาณของพระเจ้า แผ่นดินของพระเจ้าก็มาถึงพวกท่านแล้ว หรือใครจะสามารถเข้าไปในบ้านของคนที่มีกำลังมากและปล้นเอาทรัพย์ของเขาได้ เว้นแต่จะจับคนที่มีกำลังมากนั้นมัดไว้เสียก่อน แล้วจึงจะปล้นทรัพย์ในบ้านนั้นได้ ใครไม่อยู่ฝ่ายเราก็ต่อต้านเรา และใครไม่รวบรวมไว้กับเราก็ทำให้กระจัดกระจาย เพราะเหตุนี้เราบอกพวกท่านว่า บาปและคำหมิ่นประมาททุกอย่างจะโปรดให้อภัยมนุษย์ได้เว้นแต่คำหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์จะโปรดอภัยให้มนุษย์ไม่ได้ ถ้าใครกล่าวร้ายบุตรมนุษย์จะโปรดอภัยให้คนนั้นได้ แต่ถ้าใครกล่าวร้ายพระวิญญาณบริสุทธิ์จะโปรดอภัยให้คนนั้นไม่ได้ทั้งยุคนี้ยุคหน้า ต้นไม้และผลของมัน จงทำให้ต้นไม้ดีและได้ผลดี หรือทำให้ต้นไม้เลวและได้ผลเลว เพราะว่าพวกเรารู้จักต้นด้วยผลของมัน โอ้พวกชาติงูร้าย ท่านทั้งหลายเป็นคนชั่วแล้วจะพูดความดีได้อย่างไร ด้วยว่าปากนั้นพูดสิ่งที่มาจากใจ คนดีก็เอาของดีมาจากคลังแห่งความดีในตัวของเขา คนชั่วก็เอาของชั่วมาจากคลังแห่งความชั่วในตัวของเขา ส่วนเราบอกพวกท่านว่า คำที่ไม่เป็นสาระทุกคำซึ่งมนุษย์พูดนั้นมนุษย์จะต้องรับผิดชอบถ้อยคำเหล่านั้นในวันพิพากษา เพราะว่าพวกท่านจะพ้นผิดหรือถูกตัดสินลงโทษก็เพราะคำพูดของท่าน จบพระธรรมมัทธิวบทที่12ข้อ22ถึงข้อ37คุณผู้ฟังครับมาในช่วงนี้นะครับผมจะนำบทสำรวจและใคร่ครวญ จากหนังสือพลังประจำวันมาอ่านแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับซึ่งมีใจความว่า พระเยซูชนะซาตานทุกครั้งเพราะพระองค์ทรงมีอำนาจสมบูรณ์เหนือทุกสิ่ง ทุกเวลาและเป็นเช่นนั้นเสมอ แต่โดยการปลดอาวุธของซาตานผ่านการพลีพระชนบนไม้กางเขนเพื่อความผิดบาปของเรานั้นพระองค์ทรงทำให้เรามีโอกาสได้รู้จักกับอิสรภาพและทรงทำให้เราได้มีชัยชนะเหนืออำนาจของซาตาน ตามที่ได้บันทึกไว้ในพระธรรมโคโลสีบทที่2ข้อ15ซึ่งได้กล่าวว่า พระองค์ทรงปลดพวกภูตผีที่ครอบครองและพวกภูตผีที่มีอำนาจพระองค์ทรงประจานพวกมันอย่างเปิดเผยและมีชัยชนะเหนือพวกมันโดยทางกางเขนนั้น คุณผู้ฟังครับ เรามีความเชื่ออย่างไร ในพลังเหนือธรรมชาติ ในที่นี้มีคำตอบอยู่สองคำตอบที่เราจะตอบได้นะครับคำตอบแรกนั้นก็คือว่า พระเจ้าพระเยซูนั้นมีพลังเหนือธรรมชาติ ดังนั้นพระองค์คือพระผู้ช่วยให้รอด เป็นคำตอบสำหรับคนที่เปิดใจและยอมรับพระเยซูในเรื่องนี้นะครับและอีกคำตอบหนึ่งที่ตอบว่าพระองค์มีพลังเหนือธรรมชาติในเมื่อเราไม่เชื่อว่าพระองค์คือพระผู้ช่วยให้รอด ดังนั้นก็แสดงว่าพระองค์ก็จะต้องมาจากซาตานอย่างแน่นอน นี่เป็นมุมมองของพวกฟาริสีที่ใจแคบตัดสินว่าพระเยซูเป็นแบบนี้นะครับ พระองค์ทรงสำแดงให้เห็นว่าพวกฟาริสีเนี่ยไม่มีเหตุผลเอาเสียเลย เพราะว่าทำไมซาตานจึงจะต้องมาตั้งหน้าตั้งตาเอาชนะซาตานด้วยกัน แล้วจะเอาชนะกันด้วยวิธีใด คุณไมเคิลกรีนได้เขียนอธิบายเรื่องนี้ว่า มันเป็นเรื่องที่อันตรายยิ่งที่จะตกอยู่ภายใต้อำนาจของมาร ถ้าหากคุณจงใจจะปิดหูปิดตาของคุณต่อสิ่งดีและเรียกสิ่งนั้นว่าความชั่วร้ายเหมือนที่ชาวฟาริสีบางคนได้กระทำคุณผู้ฟังครับการที่พวกฟาริสีนั้นต่างก็จงใจปฏิเสธกิจการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นถือได้ว่าเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามพระเจ้าดูหมิ่นพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับ ดังนั้นถ้าเรามีความรู้สึกวิตกกังวลว่าเอ๊ะแล้วเรามีโอกาสได้ทำความบาปแบบนี้หรือไม่ คุณผู้ฟังก็อย่าได้วิตกกังวลไปเลยนะครับเพราะว่าตราบใดที่ท่านมีความรู้สึกวิตกกังวลว่าได้มีโอกาสทำบาปโดยหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็แสดงให้เห็นแล้วว่าท่านเนี่ยไม่ได้ทำบาปแบบนี้เลยเพราะว่าท่านระมัดระวังและยำเกรงให้เกียรติพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับพระเยซูได้ทรงกระทำการที่เหนือธรรมชาติด้วยนะครับเพราะพระองค์ทรงรู้จักความคิดของพวกเขา ในบางครั้งนะครับความเจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะเป็นผลที่มาจากการกระทำของสิ่งชั่วร้ายอำนาจชั่วร้าย แต่อย่างไรก็ตามนะครับเราควรจะไวต่อการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้งนี้ก็เพื่อเราจะได้ไม่ไปทำร้ายผู้อื่นต่อนะครับฤทธิ์อำนาจของพระเยซูสามารถที่จะปลดปล่อยผู้คนให้เป็นอิสระได้ทั้งในเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยฝ่ายร่างกายและหลุดพ้นจากอำนาจครอบงำของมารซาตาน ปลดปล่อยผู้คนเหล่านั้นให้ผู้คนเหล่านั้นเป็นไทเป็นอิสระได้ คุณผู้ฟังครับคำพูดของเราถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ใช้ตัดสินเราได้พิพากษาโทษเราได้นะครับ ดังนั้นเราจะพูดอย่างไรเพื่อที่จะให้เรื่องราวเกี่ยวกับองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นได้เข้าถึงชีวิตแต่ต้องจิตใจผู้คนที่อยู่ในความมืดนั้นได้ขึ้นอยู่ที่เราจะพิจารณาจะระมัดระวังและขอการทรงนำจากพระเจ้าที่จะสอนเราในสิ่งที่เราควรจะพูดในเวลาที่ควรจะพูดบางครั้งในบางเวลาก็ไม่ควรจะพูดสิ่งใด เราจำเป็นที่จะต้องไวต่อการทรงนำของพระวิญญาณของพระเจ้าที่จะนำเราในเรื่องของการพูดการประกาศการเป็นพยานนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
นี่หรือนี่หรือคือข่าวประเสริฐข่าวเพลิดเพลินพรายข่าวของการตายของพระเป็นเจ้า ข่าวของพระคริสต์สละนั้นนาว เพื่อช่วยพวกเรา นั้นได้พ้น ความตาย นี่หรือนี่หรือคือข่าวยิ่งใหญ่ ที่ใครเขารอเกิดขึ้นแล้วหนอขอสอยิ่งใหญ่ ข่าวของพระคริสต์ที่ถูกตรึงตาย เพื่อคนทั้งหลาย นั้นได้พ้น บาปเวร นี่หรือนี่หรือ คือองค์พระเจ้าผู้ทรงสร้างเราจากผงครีดิน จะมีพระใดเสมอเหมือนเนื้อพระองค์ได้ มีฤทธิ์มากมายสุดพันละนา นี่หรือนี่หรือคือข่าวประเสริฐ ชูเชิดหัวใจเพื่อคนทั้งหลายกระหายความรอด พระคริสต์จะทรงช่วยคุณ นั้นไปตลอด ชีวิตจะปลอดรอดพ้น ความ ตาย นี่หรือนี่หรือคือองค์พระเจ้าผู้ทรงสร้างเราจากผงคลีดิน จะมีพระใดเสมอเหมือน เนื้อพระองค์ได้ มีฤทธิ์มากมายสุดพันละนา นี่หรือนี่หรือคือข่าวประเสริฐ ชูเชิดหัวใจเพื่อคนทั้งหลายกระหายความรอดพระคริสต์จะทรงช่วยคุณ นั้นไปตลอด ชีวิตจะปลอดรอดพ้น ความ ตาย